เด้อถึกรางวัลถึกเลขหกโต
หกโตเด้อ
แล้วให้เจ้ามันเจ้ายื
นี่มันควันยืนเด้อค้าขายง่ายขึ้น
นในหังให้มีกว่าเก่า
เซอร์อีพ่อไปเซอร์อีพ่อ
เงินไหลน้องทองไหลเข่าเด้อ
สาธุ
เงินบาทแลนมาเงินดอลลาร์แลนเข่าหาเจ้าอยู่สุยามเด้อ
สาธุอันนี้เพิ่นก็
สาธุ
เอออืม
เอ๊ะได้แล้วก็เฮาอยู่ดีมีแหงแล้วสุขกายสบายใจเด้อนาง Chansouk ก็ได้
สาธุ
แล้วได้เอ็นเผยแพร่ของขันเฮอผู้เฒ่าผู้โอนี่แหละ
อ่า
แต่ผู้อันนี้ก็เฮอได้เพิ่งพาอาศัยแหละบ่ลูกหลาน
อืมแล้วมันเฮยยืนผู้เฒ่าก็ได้
เออเฮอมันเฮอยืน
อืม
ลูกหลานก็ได้
อ่า
ไม่เท่ากะ เฮอมันเฮอยืนคือกันนั่นแล้ว
เออสาธุ
ต่อไปก็ได้
อืม
เพิ่นจะพาไม่ออก Chansouk เด้อขออันนั้นเด้อนี่แหละนี่เท่าอันนี้แหละนี่
อืม
ได้ของคันนี่
อ่าของขวัญปีเมอร์
ของคันปีเมอร์เฮ้ย อยู่ดีมีแหง เฮ้ยร่ำเฮ้ยรวยแต่นี่ต่อไปเฮ้ยได้เบิ่งได้แยงผู้ค้าอีเด้อ
สาธุ สาธุ <laughs> อ่ะ
อันเลยของขวัญเลยโชคดีเด้อถึกรางวัลถึกเลขหกโต
หกโตเด้อ
แล้วให้เจ้ามันเจ้ายื
นี่มันควันยืนเด้อค้าขายง่ายขึ้น
นในหังให้มีกว่าเก่า
เซอร์อีพ่อไปเซอร์อีพ่อ
เงินไหลน้องทองไหลเข่าเด้อ
สาธุ
เงินบาทแลนมาเงินดอลลาร์แลนเข่าหาเจ้าอยู่สุยามเด้อ
สาธุอันนี้เพิ่นก็
ตัวทีนี่
เซ็กเบิ่ง
แจม
<laughs> ตอนนี้
เบิ่งก็เด้อเบิ่งของขวัญก็เด้อ
ตอนนี้เบิ่งเบิ่งของขวัญก่อนเพิ่นว่า
ได้แม่พอดีเจ้าได้แม่
สิถือเพิ่นเลยเนาะ
เออโอ้ย โอ้
เออ
จักจักจัก
เจ้า
เสือมะแกลง
เลย ยกสลากได้
เออ
ฮั่น
ถือเพิ่นเลยเนาะบัดนี้
เ
<laughs>
อ้ยได้โอซิไว้ก่อยวะ
ได้อีก้อยเลย
นี่ได้เสือดำ
ก้อยตัวนี้
โอ้
พอดีนุ่งไปเฮือน
เออ
ได้สูงเสือดำแล้ว
เออ
อันนั้นนี่โอ้งามแล้วอันนี้
นางอันนี้โอ้
ก็เลยเนี่ย
เออ
นี่
อ้าวอุ้ย
<laughs>
เฮ้ย
แน่นางได้นุ่งเสือแล้วบัดนี้
นี่เด้ที่เอานี่
เด้ได้เสืองามแล้วได้
เออ
ไปเสื้องามแล้วเพิ่นว่า
งามแล้วนี่
เด้ซบเฮาแล้วก็งามแล้วเนาะ
นุ่งเสือเสียนะ
เออได้อีก้อยนี่ก้อยนี่
เออ
เออหนุ่มเลอะถึงล้านเสียเด้
ได้เจอลาน
เออ
อด่านได้สูงสงามแล้วนั่น
นี่ลุงเสื้องามแล้วเพิ่นว่า
อ้าวขอบมกขอบใจ อยู่มันควันยืน
ขอบใจหลายๆ น่าได้นุ่ง
เออ
ค่าได้ขายหมานเด้อ
เสือแล้วพูน
สาธุ
โชคดีโชคดีโชคดีเด้อร่ำรวยร่ำรวย
<laughs>
ทุกเพิ่นนั่งเพิ่นมีเพิ่นกว้างเพิ่นขวางเขาเพิ่นหินเพิ่นเกินเด้อเพิ่น บ่สุกอยู่มาเท่านี่ก็ดี
เออ
แล้วเพิ่นหืนเพิ่นเกินเขาเพิ่นหั่งเพิ่นมีเขาเพิ่นเป็นพิธีกะเก่า
สาธุไม่ออก
สาธุ
Chansouk เอ้ย
มาเบิ่งแม่เฒ่าก็ดีเด้อ
สาธุ
ลูกหลานเอ้ย
อืม
ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหนาผู้อยู่เวียงจันทน์ก็ดี
เบิ่งเอาสิแกะเฮ้ยนี่
อาแกะเบิ่งดู
แกะเฮ้ยเสื้อโลดมันหนาว
เออ
<laughs> มันหนาวเนาะให้มันเสื้อเลยโลด เป็นเสื้อ
อืม
อันนี้แม่เฒ่าถือเสื้ออันนี้
เออ ถ้าเก็บไปจกแล้วบ่
เออจกมาแล้ว
ได้เลย
บ้านเฮาก็เกือบว่าหมดคู่คนนั่นแหละ ผู้ผู้ที่อยู่เฮิร์นน่ะซั่นซิ
เออ
ผู้ที่อยู่เฮิร์นน่ะถือว่าได้นี่เด้โอ้เสื้องามได้ไหมเฒ่า
ว้า โชคงามเด้
เออ
จะนุ่งไปวัดไปว่าเดี๋ยวพี่เจอโทนี่ดี
เออ เสื้อก็เสื้องามเอาลองลอง้ซบเบิ่งไหมเฒ่าลองซบเบิ่ง
เด
โอ้คักกะลีพุ่นน่ะ
<laughs>
เขาเอิ้นมาเสื้อเพิ่นก็แบบนี้
สวัสดี
เสื้อแวดเดี๋ยวนะโอ้ไม่เท่าได้เสื้อแวดแล้ว เออ คืออยู่บ่แหงมันก็ได้อ่า
ว่าบึง
เอออันเด
พอดีบ่
โอ้พอดีปึ๊บปั๊บเลยนะหั่นน่ะฮะ คุณน่ะ โอ้โกเกนกว่าเก่าเลยนี่
<laughs>
คักแล้วคักแล้วไม่เท่าเอ้ย
อืม สวัสดี
อืมมันก็อุ่นเนาะ
อยู่ครับน้อยหนึ่งเนาะ
เออมันเลยครับมันจะน้อยเลยนะ
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.